ขอบคุณมากๆเลยครับที่มามอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเรานะครับ ก็คือรอยยิ้มครับ
มีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดี รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เขาได้มอบความสุขและรอยยิ้มให้กับเด็กๆของหมู่บ้านเด็กโสสะค่ะ
Have fun ครับ
Very good.
สุขล้นๆค่ะ
นะ
Happy จากความสุขที่พวกพี่ๆ DHL เขาให้ครับ แล้วก็ได้ความรู้จากพวกพี่เขาด้วยครับ ได้รับรู้หลายอย่างจากพี่ DHL ด้วยครับ
พี่เขาทำด้วยความจริงใจ แล้วก็ทำให้เราได้มีรอยยิ้ม
ผมรู้สึกว่าเขาเต็มใจทำเขาพยายามที่จะให้เด็กทุกคนที่ร่วมกิจกรรมครับ enjoy ไปกับมันทำให้เด็กไม่เบื่อครับ
พี่เขาอ่ะ น่ารักจริงๆอ่ะน่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนเลยค่ะ
ได้ทริคในการดำรงชีวิตในการทำงานได้เปลี่ยน mindset ได้แลกความรู้อะไรกันก็สนุกดีครับ
ถึงแม้ว่าสังคมส่วนใหญ่นะครับ ในชีวิตจริงที่เราอยู่อ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ แต่ว่าก็ยังมีพี่เขาที่มาแบบ คอยบอกวิธีการแก้ไข และยังสร้างรอยยิ้มให้เราด้วยครับ
ชอบมากๆ
Happy มากครับ
มีความสุข
น่ารักจัง
สินค้าของเราที่ส่งเราส่งด้วยใจ
ไม่มีอะไรเกินความสามารถมนุษย์ครับ นี่คือไม่มีอะไรที่เราที่ทำไม่ได้ครับ ถ้าใจเราใหญ่พอมันก็จะทำได้ครับ ผมชอบแววตานี้นะแววตาอยากรู้ครับ คือพอผมได้พูดแล้วแววตา แบบมันแววตาใสครับแล้วคือแบบ คือเขาอยากรู้จริงๆว่าพี่เขาเป็นยังไงมายังไงครับเพราะผมก็เคยมานั่งในจุดนี้เหมือนกันครับ กว่าที่ผมจะประสบความสำเร็จ
คือพี่ๆสอนหลายเรื่องมาก แต่ว่า เรื่องที่แบบว่าหนูได้เอาไปใช้จริงๆ เหมือนเรื่องการเตรียมตัว การไปสัมภาษณ์งาน First Jobber ค่ะ เหมือนการทำเรซูเม่ การ เตรียมบุคลิกภาพ หรือว่าการ นั่งการยืนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะที่พี่เขาสอน ซึ่งมันเป็นทริคเล็กๆที่ทำให้เราแบบมีติดตัวแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงๆ ตอนที่เราไปสมัครงานหรือว่าสัมภาษณ์
ตอนนั้น เลได้ไปกรุงเทพครั้งแรกค่ะ เข้าร่วมกับ DHL ต้นกล้ามันเป็นความรู้สึกที่แบบแปลกใหม่ เพราะว่าเลไม่เคยขึ้นไปกรุงเทพอะไรเงี้ย แล้วเหมือน DHL พาไป แล้วทีนี้มันก็จะมีพวกคลาสภาษาอังกฤษ คลาสพัฒนาบุคลิกภาพ แล้วมันเป็นเหมือนความรู้สึกแรกที่แบบเราได้เข้าถึงกับ DHL มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกประทับใจตรงนั้น
กว่าที่ผมจะก้าวมาได้ก็ต้องได้รับแรงบันดาลใจจากพวกพี่ๆ ผมก็อยากจะเป็นพี่คนหนึ่งที่ให้แรงบันดาลใจน้องๆ ก็คือ อยากมาร่วมโครงการอะไรแบบนี้ครับ
อยากฝากให้น้องๆอ่ะหาทางที่ตัวเองชอบ หาทางให้เจอ
อยากให้แบบตั้งใจเรียนให้มากๆ มันจะได้ต่อยอดกับในอนาคตของเรา เราจะได้แบบมีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ
เราผสมแล้วก็เราอยู่ด้วยกันได้ด้วยความเข้าใจกันค่ะขอบคุณค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่มาบ้านโสสะหาดใหญ่นะคะ พี่ๆอยากให้น้องอะค่ะมีความฝันนะคะคนที่ท้อไม่ต้องท้อเลย เปลี่ยนจากความท้อเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองมีอนาคตที่สดใสค่ะ ค่ะรักน้องๆนะคะ
ต้องขอบคุณเด็กๆนะคะ น้องๆทุกคนวันนี้น่ารักมาก คิดว่าวันนี้ที่เราเข้ามาทำกิจกรรม ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเขาในอนาคตที่นำพาให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไป ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะพูดเลยนะครับก็คือคำว่า sharing นะครับผม sharing เนี่ยเราสามารถให้ประสบการณ์ก็ได้นะครับหรือว่าให้ในส่วนของแรงบันดาลใจกับทางน้องๆก็ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยเมื่อคุณให้มากขึ้นนะครับคุณก็จะรับได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมขอบคุณครับ
เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับน้องๆเด็กโสสะนะคะ รู้สึก happy ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรอยยิ้มให้น้องๆค่ะ
คำคำหนึ่งที่รู้สึกได้คือ I'm happy to be here นะคะ แล้วก็อยากจะมาอีกหลาย ๆ ครั้งเลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้
ทุกครั้งที่พี่มาที่โสสะค่ะ พี่จะได้รับพลังจากที่นี่ทุกครั้ง ใครอยากได้รับพลังมาที่นี่นะคะ